ตามตามตารางคร่าวๆตรงนี้เนาะนะครับ ทางคณะกรรมการเนี่ยจะเดินทางมาถึงโรงเรียนเราในวันที่หกก็คือ แปดจุดสามศูนย์ ถึง แปดจุดสี่ห้า เนี่ยจะเดินทางมาถึงอยู่ในกรอบเวลานี้นะครับ หลังจากนั้น แปดจุดสี่ห้า ถึง เก้านาฬิกาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ คณะกรรมการ และประเมินพัฒนาเหมือนพร้อมเตรียมความพร้อมนะครับส่วนโรงเรียนเราก็ดำเนินการตามขั้นตอนตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับโดยเมื่อเช้าคุยกันแล้วนะครับพิธีกรก็จะเป็นนักเรียนนะครับเตรียมไว้สี่ภาษาใช่ไหมครับตรงนี้มอบหมายให้ท่านรอง สุรีประสานงานว่าจะเป็นนักเรียนคนใดนะครับเพื่อนำเสนอแล้วก็เป็นพิธีกรในช่วงเช้า และ ท่านที่กล่าวต้อนรับนะครับก็จะเป็นคณะกรรมการการศึกษาอาจจะเป็นประธานหรือตัวแทนนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของท่านรองสุรีประสานงานเช่นเดียวกันพร้อมทำทำหนังสือเชิญไปยังกรรมการ สถานศึกษา ชมรมผู้ปกครองนะครับแล้วก็ สมาคมศิษย์เก่าอะไรแล้วแต่นะครับตัวแทนมานะครับ แล้วก็เชิญไปยังเขต นะครับเชิญยังเขตตรงนี้เป็นส่วนของทางฝั่งรอง รองสุรีแล้วก็ รองสุวพันธ์นะครับดำเนินการ เสร็จจากนั้นขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของทางประธานแจ้งวัตถุประสงค์ประธานของคณะกรรมการประเมินนะครับแจ้งวัตถุประสงค์แล้วเราก็จะเริ่ม นำเสนอตามลำดับขั้นตอนนะครับในส่วนของการนำเสนอเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาตั้งแต่ เก้านาฬิกาสามสิบนาที จนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสรุปแล้วก็คือชั่วโมงครึ่งนะครับ ในชั่วโมงครึ่งนี้เราต้องพูด ครบ ในส่วนของผอ.โรงเรียนก็พูด ประมาณหนึ่งนะครับบวกกับอีกหกหมวดที่เหลือนะครับ ซึ่งหมวดที่เจ็ดไม่ต้องนำเสนอก็จะผนวกไปยังในหมวดต่างๆนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วหนึ่งชั่วโมงครึ่งต้องจบ รวมทั้งผมด้วยนะครับ มาตรงนี้เพื่อความพร้อมในการนำเสนอ ด้วย PowerPoint แล้วก็ร่องรอยหลักฐานนะครับเพื่อเตรียมรับการประเมินนะครับจึงเรียนเชิญนะครับ ตัวแทนในแต่ละหมวดเข้ามาพบปะพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็เตรียมพร้อมต่อไปนะครับ
คุณครูเห็นกำหนดการยังครับ เปิดก่อนครับ หกมิถุนายนนะครับเราจะ รับการประเมินเป็น เป็นชุดสุดท้าย นะครับซึ่งมีทั้งหมดหกโรงเรียน นะครับวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย <coughs> ก็จะ ประเมินตรวจเยี่ยมของมัธยมวชิราลงกรณ์ ยี่สิบเก้าจะเป็นบ้านเหลื่อมสามสิบจะเป็นท่าช้าง ครับวันที่สี่มิถุนาจะเป็นเสริงสางวันที่ห้าเป็นห้วยแถลงวันที่หกเป็นวันสุดท้ายของของโรงเรียนเรา ทีนี้กรรมการจะมีห้าท่านนะครับ ห้าท่าน ก็ผู้ชาย สี่ท่านแล้วผู้หญิงอีกหนึ่งท่านเป็นสนนะครับผู้หญิงที่เหลือก็จะเป็น เป็นผู้ชายซึ่งเป็นกรรมการมาจากทาง ร้อยเอ็ด นะครับจังหวัดร้อยเอ็ด ทีนี้จาก จากกำหนดการนะครับ กำหนดการ เขาจะเริ่ม เริ่มดำเนินการ ตอน เวลาเก้าโมง นะครับกรรมการมาถึงประมาณแปดโมงครึ่งเขาฟิกเวลานะครับ เขาฟิกเวลา สิ่งที่จะต้องทำนะครับก็คือเรื่องสักพอเก้าโมงมาปั๊บเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของพิธีการก็คือเรื่องการกล่าวทักทาย ทางคณะกรรมการ และผู้มีเกียรติพิธีกรโรงเรียนดำเนินการนะครับ แล้วก็แนะนำบุคลากร นะครับ ผู้อำนวยการหรือว่าผู้ที่รับมอบหมายกล่าวต้อนรับแล้วก็จะเป็น วี ที อาร์ ซึ่งมันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับในด้านที่เจ็ดนี่แหละ วี ที อาร์ คือ วี ที อาร์ นำเสนอ นำเสนอ โรงเรียนแนะนำโรงเรียน นะครับ ในช่วงนี้ดูจากเวลาเนี่ย นะครับดูจากเวลาจนถึงเก้าโมงเนี่ย มันก็จะมีในส่วนของ เก้าโมงครึ่ง ในส่วนของกรรมการที่มาประเมินอ่ะหลังจากที่เขาดูวิดีทัศน์เสร็จเขาก็จะจะแนะนำ แนะ แนะนำคณะกรรมการแล้วก็วัตถุประสงค์การประเมินเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมง นะครับครึ่งชั่วโมงทีนี้หลังจากนั้น นะครับหลังจากนั้น ผู้อำนวยการ นะครับก็จะนำเสนอ นะครับผู้อำนวยการนำเสนอเสร็จ นะครับผู้อำนวยการนำเสนอเสร็จ ก็จะต่อด้วย นะครับ ผู้รับผิดชอบแต่ละหมวดนำเสนอ นะครับตั้งแต่หมวดหนึ่งถึงหมวดหก นะครับนำเสนอพร้อมกับ พอนำเสนอไปแล้วว่าการดำเนินการเป็นยังไง แล้วก็แทรกผลลัพธ์ไปด้วยนะครับ แทรกผลลัพธ์ไปด้วยเพราะฉะนั้นตั้งแต่หมวดหนึ่งถึงหมวดหกต้องหาคนนำเสนอ นะครับต้องหาคนนำเสนอ นะครับ
ใช่ไหม น่าจะสุด
หาคนนำเสนอทีนี้ นำเสนอเนี่ยผู้อำนวยการเนี่ยสมมุติว่า นำเสนอทั้งหมดของโรงเรียนเนี่ยใช้เวลา ครึ่งชั่วโมงมันก็จะเหลือหมวดหนึ่งถึงหมวดหกเนี่ย อีก ชั่วโมงหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องมาจัดสรรเวลา นะครับทีนี้การพูด นะครับการพูดนำเสนอมันก็ต้องตามเล่มเรานั่นแหละ ทีนี้ ในเวลาตามตามเล่มนะครับ มันก็ต้องมีหลักฐานหลักฐานจะเอามาใส่ในหมวดที่เจ็ด นะครับเวลาพูดหลักฐานต้องเอามาใส่ในหมวดที่เจ็ดเพราะฉะนั้นช่วงนี้ <coughs> ผมอยากให้ ให้หมวดหนึ่งถึงหมวดหก นะครับ เอา เขาเรียกอะไร เอาที่ ที่การดำเนินการลงตาม ตามที่เราทำไว้แล้วก็เอาผลลัพธ์ออกมาด้วย เพราะฉะนั้นจะจะขอใช้เวลาช่วงนี้ ระยะเวลาจากวันนี้จนถึงวันจันทร์ผมอยากให้เสร็จเสร็จนี้เล่มยังไม่ต้องทำ นะครับยึดของเราไว้ก่อน นะครับยึดของเราไว้ก่อนแต่ว่าองค์ประกอบต่างๆถ้ามันมีเพิ่มนอกเหนือจากในเล่มให้ใส่ลงไป นะครับให้ใส่ลงไปเพราะฉะนั้นแต่ละหมวดประธานไปเชิญ นะครับไปเชิญ นะครับกรรมการที่อยู่ในแต่ละหมวดมาพบปะไม่มาพูดคุยมาดำเนินการเพื่อจะให้